และท่านผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานจรผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ดิฉันนางร่มเกล้าสลานุรักษ์ผู้อำนวยการในการดำเนินธุรกิจท่าอากาศยาน ควบคู่กับความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ด้วยการจัดพื้นที่ชายฝั่งทะเลจำนวนประมาณ2 ไร่เพื่อปลูก
ได้ตระหนักถึงการดำเนินธุรกิจท่าอากาศยานควบคู่กับความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ระบบนิเวศป่าชายเลน จังหวัดสมุทรปราการมาอย่างต่อเนื่องตลอด 9 ปี ที่ปกป้องพื้นที่ชายฝั่งทะเลและเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำอย่างปลอดภัย
อากาศยาน สุวรรณภูมิ และให้ ความสำคัญในการร่วมกันอนุรักษ์พื้นที่ชายฝั่งทะเลจังหวัดสมบูรณ์เป็นระบบนิเวศที่ดีสมตามเจตนารมณ์ของบริษัทท่าอากาศยานไทย จำกัด
ต้นเราจับข้อมือแต่นะครับแต่ถ้าเกิดเราใส่ถุงไว้นะฮะในถุงมีประมาณ ไม้อย่างนี้นะครับ ใช้ไม้จับไว้นะครับไม้อย่างนี้ปักไว้ในหลุมนะฮะปักไว้แล้วก็วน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 นะครับพอวนเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ถอดถุงดำออกนะครับ จับต้นไม้ถ้ามันไม่มีต้นมันไม่มีหลักไม้ไผ่ท่านสามารถปักตรงไหนก็ได้ เพื่อการขยายพันธุ์ถึงมันลักษณะป่าชายพันไม้ป่าชายเลนเกือบทุกนิดนะครับ จะลอยน้ำได้
ทำท่าจับต้นไม้หน่อยครับ จับต้นไม้นิดนึงครับ
เสร็จแล้วเนี่ยจะโตแล้ว กับตัวเองได้ครับ อันนี้จะหมู่นี้แน่นๆเลย ครับ เอาเลยไอ้นี่ไปปักตรงไหนก็ได้นะครับ
เรียบร้อย มาถ่ายรูปหน่อยนะคะ หนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งนะคะหนึ่งสองสาม พี่ฮานพี่ฮานขอเชือกหน่อย พี่ฮานพี่ฮานขอเชือก
ไหนต้นต่อไปว่ามา
พี่เล็กหันมาด้วยค่ะ หนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ ฝากแป๊บนึงเอาถลกขาเสื้อ
โครงการรักษาสิ่งแวดล้อมที่ในวันนี้ค่ะทางทอทได้มาจัดขึ้นที่สนามอากาศ
ครับสำหรับโครงการททอาสาพิทักษ์ป่าชายเลนเป็นโครงการที่ เราในฐานะเป็นหนึ่งในหน่วยงานของประเทศนะครับเป็นรัฐวิสาหกิจ under ของกระทรวงคมนาคมนั้นก็มีความห่วงใย ใน ระบบนิเวศของประเทศไทยก็เลยเกิดโครงการนี้ขึ้นมาว่าป่าชายเลนเป็นป่าที่สำคัญที่จะรักษาระบบนิเวศของป่าชายเลนซึ่งท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการอยู่แล้วเราถือเป็นท่าอากาศยานหลักทท.ก็เลยมีความคิดว่าเราน่าจะเอาท่าอากาศยานหลักที่อยู่ในจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยเราจะคืนอะไรให้กับสังคมได้ก็เลยเกิดโครงการนี้ขึ้นมานะครับเราทำกันมาต่อเนื่องตลอด 18 ปี กว่าแสนต้นแล้วต้นกล้าที่เราปลูกขึ้นไปนะครับวันนี้เนี่ย ต้นไม้ต่างๆที่เราได้ลงกันไปเนี่ยได้เจริญเติบโต เป็นที่พึงพอใจนะครับแล้วก็จังหวัดสมุทรปราการเองเราได้รับความร่วมมือทั้งของกองทัพบกเองเนี่ยดูแลพันไม้ต่างๆที่ได้ปลูกกัน กว่าตลอดโครงการนี้ก็ต้องบอกว่าทท.ในฐานะรัฐวิสาหกิจก็จะสืบต่อนะครับ นโยบายอันนี้ต่อไปเพื่อสังคมของประเทศนะครับแล้วก็ระบบนิเวศจะได้รับการโปรเทคนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของ ป่าชายเลนเนี่ยจะเป็นเรื่องของการให้ที่อยู่อาศัยสำหรับสัตว์น้ำนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการกัดเซาะของ คลื่นนะครับก็จะช่วยให้จังหวัดสมุทรปราการนั้นมีความมั่นคงในเรื่องของพื้นที่การกัดเซาะจากน้ำทะเลลงนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่โครงการนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับประเทศต่อไปนะครับ
ครับ